ประจิจงเล่าวันนี้ก็จะมาที่ปารีสนะจัดการสองคนแถมขังในงานเลยแต่ดูก็เจียต้องไหนต้องเย็นไปยูน้ไงอู้หลังสวยนะกเล่าอ่ะอื้อ ต่อต้องเรียนไปก่อนมีนะคนเยอะทำถกการ,รอะไรไม่ได้อืมอีะั้ิัดการย่งไงห้องหลางเรารู้ดีกว่าทั้ง,งวนน่าจะมีวิธีการัดการท้าง เอาเปลี่ยนชุดพอดีเลยมีชุดเปลี่ยนเดี๋ยวที่ไปจัดการทองมีคนจำหน้าเราแค่นี้คนตัวนี้มีอะไรไหมมีอะไระไหมนี่ไรที่ไม่ยีปียาปีเดแจามอสรุปสำรวจแป๊บนึงเพื่อเพื่อมีอะไรน่าสนใจอะไรเอ่ยจะได้ใครอ้เป็นรายการ มีเมนูแล้วรัที่เย่เราต้องทานกินจักพฤกันไม่เป็นไรสำบัวให้ครบมีมันเธอไม่มีใช่จําได้เตียงเบียร์จะอีอ๋อจะอี๋ <Aww. S 1> อีไม่มีครงไป้างไหนได้ลองดูคำนวณรอบๆผกนนะ โอเคียรทั้งหลังทั้งหลังม okay. ีอะไรไฟชินเดี๋ยวายิ้มดูก่อนว่ามันเกะที่ไหนแต่ว่าคนนี้ต้องมีผลประโยชน์ให้ชาวแน่ๆเลยนั่นถึงชิมเงียบปู่ว่าเงียบปู่ว่า ต้องมีเกี่ยวกันเนี้อเรื่องอะงมีรูปเครื่องหมายอะรื่องนี้ขึ้นจะเดินตามไปทันย่ยตามาแต่ปุ่มบากจะจะรู้ท่านทั้งทางกับ่วมห่วงโอ้มีกาดด้วยจะจัดการยังไงอะ

Yes, ciao. <sighs> Hope you. Know. According to our oh. intent, Helmut Kruger is friendly with Dahlia Margolis. I suspect that Iago uses fashion models to infiltrate the lives of the rich and powerful, and Kruger is likely one of their spies. His face paint conveniently obscures his features, and the two of you already share a striking resemblance. What you're doing, Helmut? Hello, us <laughs> นายจะต้องท่องชุดของครูกาแล้วใส่ใช้โทรศัพท์ของครูกาหรืออะไรนี่แหละค่ะเราจะรอกาดไปจากแดงมันไม่เงียบเราจะจังกาดตัวเลยทีะเอาไมทีนี้ทำไม่เดี๋ยวล้วจะฆ่ากาดทิ้งแกันนะไปไปไป Of course, you'll get your ten percent, Dan. Look, we both know that I'm past my prime. There's no way but down, Dan, and it's not like a. <coughs> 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 ยับจนหลบไปี่ชิตอนไหนมัอจีเขาได้มือถือ,อ่าไหมคือได้ได้มือถือเราโทรดูแต่เราเข้างานเลยแซลจเข้าไปทำอะไร where were you supposed to meet second floor voltaire suite next to the auction got it you want me to drop by now or no no it's essential that you walk the runway do the job then come see me right away uh, you know what i'm gonna oh really no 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 mr kruger hey, a touch up i see no problem just sit back and relax won't we'll take a second appreciate it uh, okay. <están> เราเปเลยเด้๋ยวอย่าอยู่ใกล้คนเดะไว้นิดนห,หนึ่งแต่ที่เราเดหนไปตรงเวทีอย่าบอกแม่ให้เดินเป็นนางแบบมันไปดูใช,ใช่ใช่เฉดชายเฉดชาย วอล์กไดแชทวอล์กอ่ะไอเดนเป็นแชทวอล์กแค่ลอกไป Me meeting. with things that only you, okay. I was hitting behind a day. Oh, Monday is a me with the day. Access to the auction and a private audience with Daria Margolis. Nicely done, forty seven. Please, have a seat. You so you. You accept my offer? I'm in. What's the job? Straight to the point. I like it. As it happens, I have the perfect assignment for you. Jessica Highmore. Highmore Consulting. The very same. That's why I wanted you in the show. So Jessica would notice you. Now, I want you to go to New York, seek out Jessica, and do what you do best. The girl is bright, young, beautiful should be right up your alley. And yet she's not the mark. My, you do catch him. Not ah. fast. No, that would be her father, CEO John Highmore. Jessica is your way in. Befriend him. Get his trust. Highmore Consulting is planning a merger. I want to know with whom and at what price. All right. Consider it done. And that's for you. Keep it on you at all times. Last resort. Cyanide. เราจะจัดการช์วิธีไหมพีเชื่อกันมีใครจะเข้ามั้ไม่ม เราแยบจนอีซี่มากอีซี่ไม่มีใครรู้เลยเงียบเิีบคลิปนีบลงไปดีกว่าไม่มีคนมาเห็นวันจีเราเป็นกุ๊กถ้าเราจะฆ่าคนนั้นเราต้องเผาป่านยายไงเราควรจะไปเป็นไม่เป็นไม่เป็นปริกร พนักงานเซลใช่ชุดเยี่มีลีชุดเราอยู่ด้านหลังจะรีบริกไหมคะโอ้าหเพียบเลยมีใครเห็นเราบ้างนี่ยอืมเด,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 ด็ดเด็ดเด็ด เคยเห็นยัง从来ไม่เห็นจริงที่เราไม่ใช่ยังไงหรอใช่เราไม่ยาพิษของที่เราไปคุยข้างบนมานี่นะไม่มาย่วินมาแล้วใครมาแล้วใครมาแล้วเราต้องรีบแล้ว รู้สึกซาจริงมีแดนไปตรงนี้มั้งคุผู้ชมหาหามตอบรีบต้องทิ้งชมแล้วอ่ะเขาถกไปถึงเราแล้วอ่ะเขาอยู่หัวแล้วอ่ะต้องรีบละมาแล้วว่าแล้วว่าเธอเธทันเนี่ยจะทันเนี่ยทันแน่เนี่ยโอ้ผิดตัว เราต้องไปดัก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 จากการทุเรศเลยไม่เชพิจาราถมียาอะไรเปล่าโอ้ยาพิษเขาเป็นยา่ายเนี้ยเลยห้งนาำห้อน้นเาจะเข้าเดีวนี้เดี๋ยวเดี๋ง่าเดีเราจะไปห้องน้ำแล้วนี่เหนียว่ลยว่าเขาพัน้อยนั่นอย่างไรเนี่ยเราจะเข้าห้องมเดเลย แต่ดูสิไหมหนุขออ่านยนึ่งอืมไรหรอือเปลาเมลถูกต้อไหมว่ะทุกตไหมว่า,วา,วาอานี้เธอเอานี้เทอเดี๋ยว,ว,วเหลบรอเราหลบรอเราหลบรอโงี้เธอ,เอ ทุก้ังด้วยโอุ้กห้องด้วยวโอ้โมเจีคุณอยู่คนเ้งสเจด้วสจด้วสาดปวัสอมีด้ทั้งสอาอ้างล่งางกับทงาหงออก ยิ่งบ่นเอาไงเอาข้าง่หงดูละกันข้างล่างน่าสนใจติดติตตตจดจะได้เดินไม่ไกลมีใครจําได้แไ้มไม่มีใครจําได้ไ,ไ,ไ,ดไปบ้านะครับเงียบเนียนเงียนเป็นผ้าเรียบเลย อาดาวเป็นไก่ย่างเลย